หนูหนูหมูมูมีมี่ทำอะไรกันลูกฮะ นอนรอ นอนรอกินข้าวตอนเย็น วิ่งเล่นเหนื่อยแล้วมารู้จักนอนรอนะคะ เก่งมากๆเลยเด็กๆอ่ะ เนี่ยเล่นกันเหนื่อยแล้วเนี่ยมานอนรอ ในบ้านโรตีเด็กๆโรตีก็มานอนห้องนี้ด้วยกัน ก็เดี๋ยวก็แยกเข้าไปอยู่กับแม่เขา จ๋าขวัญข้าวจ้า รู้แล้วค่ะลูกขวัญข้าว ขวัญข้าวของแม่ จ้า มามามาโอ้ ขวัญข้าว มีคนแอบมอง มีคนแอบมองแม่ อยู่ฝั่งโน้น โอ้มองแม่ให้แม่ไปหาเหรอลูก ทีวีไม่ไปหาเหรอครับเอาครับลูก ตาโตๆเนี่ย แม่มาแล้ว เห็นแม่แล้วมองใหญ่เลยเหรอลูกเหรอ มองแม่ใหญ่เลย เรียกแม่ อยากให้แม่มาหา ป้ากล้วยปลอกคอสีชมพู น้องพลอยไม่ต้องเลียน้องมากลูก ต้องเลียชินจังมาก มาดูพี่แซมกัน พี่แซมเขาออกมาอยู่ข้างนอกได้ทั้งวันเลยนะคะ อันนี้คือรอบเย็นนะ แม่มาถ่ายคลิปรอบเย็นนะคะ ดูพี่แซมอยู่ตรงไหนมาดูกัน นี่ไงคะทุกคนเขามานอนตรงนี้ นี่ ประตูกรงเปิดไว้นะ เขาเข้าออกได้ปกตินะคะ นี่เขาเข้าไปนอนในกรง นอนกับพื้น เพราะว่าที่นี่ถ้าช่วง กลางวันยังไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะคะ นี่เขาก็นอน แล้วพอตอนเย็นอ่ะร่มมันจะมาฝั่งนี้ร่มต้นไม้อ่ะจะมาฝั่งนี้ทำให้แบบพื้นแบบเย็นสบายนะคะเขาก็นอนราบกับพื้นเลย โอ้ยเอ็นดูเขาพี่แซมลูก นอนสบายใจเลยนะคะ คุณหนูใบตาล คุณหนูใบตาล ใบตาลเอ้ย นอนสบายเลยใช่ไหมลูก ร่มของต้นไม้นี่สาวอบต.อันนี้ถั่วเหลืองนี่ ให้ดูต้นไม้นะคะมะยมเหลืองเต็มต้นเลยนะแต่ จนกิ่งอ่อนไปทั้งนั้นเลยอ่ะ เนี่ยกิ่งมะยมมาดู นี่กิ่งอ่อนไปทางนี้เลย มะยมเยอะมากดูเยอะมากแต่เป็นมะยมหวาน มันเลยไม่อร่อย ตำไม่ได้ ต้องเอาไปเชื่อมอย่างเดียวใครอยากได้เชื่อมมาเอาเลย มาเอาไปเชื่อมเลย <laughs> เยอะมาก เยอะมากๆเลย นี่พระอาทิตย์ตกดินตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็กลายเป็นร่มสมัยแรกๆมาอยู่ใหม่ๆมันก็ยังไม่มีร่มเพราะว่าต้นไม้ยังไม่โตใช่ไหมตอนนี้มีร่ม พื้นที่ก็เย็นสบายเลยนะคะ โอ้ยมานะสบายเลยพี่เพชรไม่อยู่โอ้โหนอนเกียกกิ้ง สบายเลย พี่เพชรไม่อยู่พี่เพชรไปอยู่ในห้องนอนตอนนี้พี่เพชรเริ่มติดห้องนอนละ จะได้ไม่ต้องทะเลาะกันนะลูกเนาะมานะเนาะ มานะกับพี่เพชรชอบทะเลาะกัน อันนี้ก็ไม่ห่างกันเลยอะไรกันนี่อะไรกันนี่ ฮะ โอ้โห นั่นน่ะไผ่ทองด้วยชินจังด้วยน้องพลอย ป้ากวย กีวี่ ดอกแก้วพี่ต้ม เอาน่ะเดินออกมากันแล้วแสงจันทร์ เดินออกมาแล้ว สู่ขวัญ ไผ่ทองนี่ก็นั่งอยู่เขายังเอาตัวเองมองเห็นน่ะแต่ว่าไผ่ทองมองเห็นนะนี่นี่ นี่เขาลุกขึ้นรู้ด้วยนะว่าเขาลุกขึ้นหนีกัน เนี่ย ไผ่ทองมองเห็นแน่ๆเลยแม่ว่าใช่ไหมลูก <laughs> แต่บางครั้งก็เดินชนหน้าชนหลังวิ่งชนไปทั่วเลยไผ่ทองอ่ะ ชนไปมั่วเลยใช่ไหมลูกใช่ไหมไผ่ทอง ป้ากวย โอ้ยเด็กๆสบายตัวสบายดีนะคะรับเล็บกันใหญ่เลย เดี๋ยวไปเอาอีกแผ่นมาปูให้เขารับกัน นอนกัน ลูก มันเป็นความสุขมันเป็น สิ่งที่ดีเลยที่พวกเขาอยู่กันแบบนี้ฮะ กีวี่รับเล็บใหญ่เลย วีวีวี ตาเขาโตโต กีวี่อ่ะเขาน่ารัก ดูเดี๋ยวดูความน่ารักของกีวี่ วี่ครับ นี่ วี่ครับ กีวี่ครับลูก กีวี่ครับจ้าเอ๋ จ้าเอ๋ตาโตโตของแม่ กีวี่ครับ น่ารักมากเลย ไผ่ทองไผ่ทองลูก ป้ากวย เอ็นดูพวกเขาหนูใต้น้องก็อีกเยอะนนใต้เตียงนน ใต้เตียงมีอีกเยอะเลย โอ้ทุกคนลืมส้มโออย่างเนี้ยเนี่ยมาแล้วยายส้มโออ้วนมาก จำส้มโอได้ไหม ส้มโอ สาวน้อยวัดป่า ที่ถูกเอาไปทิ้ง แล้วก็เหมือนกับเพิ่งคลอดลูก แล้วก็พาตามหาลูกน้อยในป่าก็ไม่เจอ ใช่ไหม ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะส้มโอใช่ไหมคะ ฮะ เอ้าเดินมาหาแม่ลูก อ้วนมากเลยไหมเราอะฮะ เอ้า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  โอ้ยลูกเอ้ย ชาโค ชาโคนางก็สวยมากชาโคอ่ะ สวยมากเลย ตัวจริงนางสวยสีสวยมาก ดูพี่แซมไม่ยอมตื่น เขานอนอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวได้เวลากินข้าวเดี๋ยวพี่แป้งก็มาจับ มาอุ้มไปเข้ากรง ตอนเย็นกลางคืนให้นอนในกรง ตอนเช้าก็เปิดออกเดี๋ยวนี้เขารู้แล้วนะเช้าเห็นแม่มานะเขาจะลุกมายืน หน้าประตูเลยเพื่อเตรียมจะออกมาข้างนอกนะคะ นี่ก็อีกคนหนึ่งนี่ แม่ถั่วพู คุณพาวาสนานำส่ง ได้มาอยู่บ้านทรายทอง <laughs> ต้องมาบอกว่าบ้านทรายทองตรงนี้มันเป็นเหมือนบ้านทรายทองเลยนะสำหรับแมว เห็นไหม ที่ตรงนี้สำหรับแมวเนี่ยคือเป็นบ้านทรายทองเลยนะ ไม่ต้องหิ้วกระเป๋ามาหนึ่งใบเหมือนในละครด้วยมาตัวเปล่าๆด้วย ก็ได้อยู่ที่ดีแล้วเห็นไหม เปรียบเสมือนบ้านทรายทองเลยตรงเนี้ย <laughs> สำหรับพวกเรานะแต่ที่อื่นเขาอาจจะมีดีกว่านี้นะคะที่ดีกว่านี้ก็มีอีกเยอะแยะมากมายนะเขาทำดีมากๆเลยไม่ยังเห็นในคลิปต่างๆที่เขาลงกันอ่ะ เขาทำดีมากๆเลยดีกว่าที่นี่เยอะเลยนะคะมี อีกเยอะแต่สำหรับ ของเราเองสำหรับของเราเองสำหรับของที่บ้านนี้เองนะคะอันนี้คือบ้านทรายทองของลูกๆไปเลยนะตรงเนี้ย เนี่ย ใช่ไหมเมตาลใช่ไหมคะไอ้อ้วน ไอ้อ้วนหลังแอ่นเลยอ้วนอ่ะ อ้วนจนหลังแอ่นเลยอุ้ยนอนสบายจังเลย นอนสบายจังเลยนะโอ้โหแสงพระอาทิตย์ส่องมาพอดีเลยสวยงามมาก สวยงามมากเลย พี่ต้มก็หล่อมากครับสวยงามมากเลยครับ ส่งบรรยากาศดีๆมีความสุขมาก มากจนคำว่ามากบวกมากๆเลยนะคะอยู่ที่เนี่ย มีความสุขจริงๆ ไม่มีใครมาวุ่นวายใจไม่มีใครมาอะไรแบบเราแบบว่าอยู่แต่ในบ้านไงไม่เคยออกไปยุ่งกับใครก็อยู่แต่บ้านของเราเลี้ยงแมวตามภาษาพวกเราแม่เกียงก็ทำแต่งานทำแต่คลิปวันวันหนึ่งแม่เกียงทำคลิปเยอะมาก ทำคลิปเยอะมากจนตาแม่เกียงนี่แสบไปหมดเลยนะคะ คือแม่เกียงต้องการหารายได้ทางการทำคลิปไงเพราะว่าเราเลี้ยงพวกเขาแล้วเราไม่ต้องไปถ่ายที่อื่นแล้วก็ถ่ายลูกของเรานี่แหละนะคะลงเขาไม่ได้ทำงานหนักคนที่ทำงานหนักคือเราพวกเขาแค่นอนแค่นั่งแค่นิ่งๆกันเฉยๆเนี่ยแม่เกียงก็ถ่ายเขาแค่นี้แหละนะคะเนี่ยไม่ต้องให้เขาทำอะไรมาก คนที่ทำงานหนักคือเราคือแม่บางทีแม่เกียงเห็นคนไลฟ์สด TikTok เนี่ยมาราธอนเลยนะ โอ้เขาทำกันมาราธอนเลยแต่แม่เกียงทำไม่ไหวเพราะว่าแม่เกียงวันวันหนึ่งแม่เกียงทำคลิปนะคะทำคลิปเพื่อจะได้มีรายได้ มาเลี้ยงลูกๆนะคะเนาะช่วยกันสนับสนุนการดูคลิปดูกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะทางบ้าน แดงบ้านแดงก็คือ YouTube แล้วก็เพจ Facebook นะคะแล้วก็ TikTok นะคะเพจ Facebook นี่อยากให้ทุกคนเข้าไปติดตามมากๆเลยนะคะติดตามไปดูคลิปให้หน่อยนะชื่อช่องทาโร่ไม่ยอมแพ้นะคะแล้วก็แม่เกียงได้มาจรแม่เกียงลงคลิปไว้เยอะมาก เยอะมากๆเลยนะคะฝากด้วยนะคะ โอ้ยแสงพระอาทิตย์สวยงามจริงๆเลยแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ